สวัสดีค่ะพบกับเกดที่เพชรยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้เกดอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 สำนักงานใหญ่นั่นเองนะคะ แล้วเป็นศูนย์รถมือ 2 ที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีแล้วนะคะ วันนี้พิเศษมากๆพาลูกค้ามาดูรถนะคะ รถตู้หน้ายาวเกียร์ออโต้แต่ง VIP ด้วยเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยนะคะ คันนี้ Toyota Commuter 2.8 GL ปี 2020 ไมล์การใช้งาน 100,000 กับ 6,000 เท่านั้นนะคะราคาขายอยู่ที่ 1,150,000 สภาพโครงสร้างรถเดิมมากๆนะคะ เป็นรถที่แต่ง VIP แล้วด้วยนะคะ โครงสร้างเดิมโครงสร้างหลักแน่นอนนะคะ วันนี้นะคะคือรถเพิ่งเข้ามาเลยนะคะ สภาพโครงสร้างแบบนี้เลยนะคะ นี่เป็นรถแรกเข้านะคะ ก่อนรับรถเราทำสปาด้านนอกด้านในให้อีกนะคะ ให้ดูโครงสร้างกันนะคะ มาดูด้านหน้าของตัวรถนะคะ โคมไฟสวยๆใสๆแบบนี้เลย ไม่มีสะเก็ดหินใดๆเลยนะคะ เป็นรถที่น่าใช้งานมากๆนะคะ ใครหารถตู้หน้ายาวเกียร์ออโต้ที่แต่ง VIP เรียบร้อยแล้วเกดแนะนำเลยคันนี้สุดคุ้มแน่นอน ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยนะคะ ด้านหน้ากันชนไม่มีร่องรอยการถูกชนใดๆเลยนะคะ สภาพตัวจริงสวยมาก เดี๋ยวเราเก็บรายละเอียดของตัวรถอีกรอบนึงจะตั้งขายเลยนะคะ นี่เป็นสภาพของรถเข้าใหม่ ยังสวยขนาดนี้นะคะฝากระโปรงด้านหน้านะคะ ไม่มีร่องรอยบุบบุ้งใดนะคะ สันเหลี่ยมให้มาคมๆแบบนี้นะคะ กระจกรถทุกบานเป็นของเดิมโตโยต้าเลยนี่นะคะบ่งบอกได้ว่าไม่มีการถูกชนใดๆแน่นอน ไม่มีการเปลี่ยนกระจกมาแน่นอนนะคะโครงสร้างเดิมแบบนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ท่านไหนอยากมาชมรถตัวจริงมาชมรถได้ แล้วติดแม็กมาเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะสำหรับนี่นะคะแม็กยางได้เป็นยางโยโกฮาม่านะคะ ใครสนใจมาชมรถตัวจริงมาทดลองขับกันได้นะคะ ส่วนตัวกระจกมองข้างเป็นสีขาวสีเดียวกันกับตัวรถมาพร้อมกับชุดไฟเลี้ยวแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะคะ ด้านใน นี่ มีติดม่านให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ติดม่านให้นะคะ แผงข้างประตูเป็นพลาสติกขึ้นรูปสีดำนะคะ แล้วมีที่เก็บแก้วน้ำลำโพงมาให้พร้อม โครงสร้างเดิมโครงสร้างหลักเลยนะคะ ไม่มีตัดต่อตัวถังแน่นอนนะคะ ซื้อรถที่เพชรยนต์ลูกค้ามั่นใจได้นะคะ มั่นใจได้ว่าได้รถโครงสร้างเดิมไปใช้งานกันนะคะซีลยางเดิมๆเลย ส่วนตัวเบาะนะคะเขาได้เป็นเบาะใหญ่เบาะหนังใหญ่นะคะ เป็นเบาะ VIP ใหญ่แบบนี้เลยนะคะ แล้วได้เป็นสีเทานะคะ สีเทาแบบนี้นะคะ แล้วจอติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้มานะ นี่สภาพโครงสร้างเดิมทั้งหมดนะคะ หลังคาแต่ง VIP เรียบร้อยจอทัชมีให้นะคะ เบาะได้เป็นเบาะหนังใหญ่นะคะ ถือว่าเป็นรถที่พร้อมใช้งานเลยนะคะ ใครมองหารถใช้งานอยู่คันนี้สุดคุ้มมากๆนะคะ สุดคุ้มมากๆเลย มาดูห้องผู้โดยสารกัน สภาพด้านใน แอร์ไมโครบัสเครื่องเสียง หลังคาแต่ง VIP นะคะคันนี้จะคุมโทนด้วยสีเทานะคะเป็นสีที่เรียบร้อยเลยนะจอมีให้นะคะเครื่องเสียงมีให้เลยนะคะนี่ตรงบาร์ตรงกลางก็มีให้นะคะเป็นรถเกียร์ออโต้นะคะแล้วได้เบาะแต่งเบาะหนังใหญ่หลังคา VIP แล้วสุดคุ้มมากๆนะคะใครสนใจอยากเข้ามาชมรถตัวจริงมาทดลองขับมาดูโครงสร้างรถกันได้เลยนะคะรถคันนี้จอดอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 รถไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะคะสภาพโครงสร้างเดิมแบบนี้ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะคะราคาอยู่ที่ 1,150,000 สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะคะเครดิตดีสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ยอดเยอะเลยนะคะสำหรับรถตู้ Toyota Commuter 2.8 GL คันนี้นะคะสนใจเข้ามาชมรถตัวจริงได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกระจกเดิมนะคะกระจกเดิม ของ Toyota ทุกบานแน่นอนนะคะไม่มีร่องรอยแตกร้าวหรือไม่มีการเปลี่ยนแน่นอนถ้าเรามีการเปลี่ยนกระจกตรงนี้แสดงว่ารถโดนมานะแต่นี่ไม่มีรถโดนมาแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้สวยๆกริบๆเลยนะคะรถปี 2020 ด้วยนะคะสำหรับ Toyota Commuter คันนี้นะคะ 2.8 GL นะเลขไมล์การใช้งานอยู่ที่ 100,000 กับ 6,000 เท่านั้นคุ้มค่ามากๆเลยนะคะประวัติเช็คศูนย์เข้าศูนย์ตลอดเลยแล้วเลขไมล์ข้ามแสนนะคะเขาเช็คระยะใหญ่เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะเช็คระยะใหญ่เรียบร้อยแล้วด้วยมาดูไฟท้ายสวยๆนะคะไม่มีร่องรอยแตกร้าวเลยนะ นี่สะเก็ดหินก็ไม่มีนะคะดูแลรถดีมากนะคันนี้นะคะเป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะคะคือลูกค้าเดิมนะคะดูแลรถดีมากๆนะคะโลโก้ของคอมพิวเตอร์ยังอยู่ครบๆแบบนี้เลย แล้วก็ไอ้กล้องถอยนี่ก็มีให้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้าย นี่เป็นสภาพของโครงสร้างรถเดิมนะคะรถเข้าใหม่นะนี่ ได้เป็นเบาะหนังนะคะชุดลำโพงมีให้พร้อมเลยนะคะสภาพโครงสร้างเดิมมากๆนะคะใครที่มองหารถตู้ไว้ใช้งานอยู่นะคะคันนี้เหมาะมากๆนะคะไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยหลังคาแต่ง VIP ให้เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราเก็บรายละเอียดของตัวรถให้อีกรอบหนึ่งเพราะนี่เป็นสภาพรถเข้าใหม่เท่านั้นเองนะคะซีลยางเดิมๆนะคะซีลยางเดิมๆให้มาแบบนี้นะคะใครสนใจมาชมรถตัวจริงได้นะคะคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะคะจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะเครดิตดีสามารถจัดยอดได้เยอะเลยนะคะสนใจสอบถามเกตได้เลยนะคะออกรถได้ทุกอาชีพด้วยนะคะสำหรับ Toyota Commuter คันนี้นะคะราคาสุดคุ้ม 1,150,000 นะคะ 1,150,000 เพิ่งเข้ามาเลยนะคะยังโสดอยู่นะรถยังโสดอยู่นะคะรีบเลยนะคะรีบเลย มาดูฝั่งตรงกระจกนะคะประตูฝั่งคนขับ นี่ติดม่านให้เรียบร้อย ตัวปรับกระจกเป็นแบบไฟฟ้าทั้งหมดนะคะ เป็นแบบไฟฟ้าเลยนะคะ สภาพใหม่มาก ซอกหน้าตรงนี้นะคะ ไม่มีร่องรอยการ แงะเกาใดๆเลยของหัวน็อตนะคะ หัวน็อตเดิมๆให้มานะ หัวน็อตเดิมๆให้มานะคะ แอร์เย็นฉ่ำ แอร์เย็นฉ่ำแน่นอนนะคะ นี่ ให้ดู เป็นรถที่น่าใช้มากนะคะ ใครสนใจคันนี้สอบถามข้อมูลเก๋ได้ มาดูรถตัวจริงนะคะ มาได้เลยนะคะ มาได้เลย มาดูโครงสร้างรถกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ปี 2020 แล้วไมล์การใช้งานแค่ 1 แสนกับ 6,000 เท่านั้นนะคะ1แสนกับ 6,000 เท่านั้นนะคะ สนใจคันนี้สอบถามเก๋ได้นะคะ รถสวยมากนะคะ รถสวยมาก เดี๋ยวเราทำการเก็บรายละเอียดรถนะคะ พร้อมขายอีกรอบหนึ่งนะคะ คันนี้ก็ถือว่าราคาสุดพิเศษสำหรับรถตู้หน้ายาวนะคะ รถตู้หน้ายาวเกียร์ออโต้นะคะ คันนี้ Toyota Commuter นะคะ Toyota Commuter 2.8 GL ปี 2020 เลขไมล์100,000กับ6,000นะคะ ราคา 1,150,000นะคะ สนใจคันนี้สามารถเข้ามาดูรถตัวจริงมาทดลองขับได้นะคะ มาพบกับเก๋เพชรยนต์ได้เลย รถจอดอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ ลูกค้าได้รถโครงสร้างเดิมๆ แบบนี้ไปใช้งานสุดคุ้มค่านะคะ สามารถเช็คที่ศูนย์โตโยต้าได้ด้วยนะคะ ว่ารถคันนี้มีประวัติการเช็คอะไรมาบ้างนะคะ เช็คได้เลยนะคะ แล้วรับรถไปภายใน 30 วัน รถมีปัญหาอะไรสามารถเอารถเข้ามาที่เพชรยนต์ได้เลยนะคะ เราดูแลให้ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ มี warranty หลังการขายให้นะคะ ถ้าตรวจเช็คเจอรถคันนี้มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาก็สามารถเอารถมาคืนเราได้เลย เรามี warranty เรารับประกันเลยนะคะ ว่ารถคันนี้สวยเดิมแน่นอนนะคะ สนใจคันนี้สอบถามข้อมูลเก๋ที่เบอร์ด้านล่างได้นะคะ โทรหาเก๋ด่วนได้เลยนะคะ หรือนัดหมายเข้ามาชมรถตัวจริงได้นะคะ รถคันนี้สวยคุณภาพแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้เกดต้องขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณสำหรับการติดตาม แล้วเจอคลิปใหม่ของเกดแน่นอนนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเจอคลิปรถตู้สวยๆโครงสร้างเดิมๆ อีกหลายคันเลยเพิ่งเข้ามานะคะ เดี๋ยวเกดรีวิวให้ทุกท่านได้ชมกันอีกแน่นอน วันนี้ต้องขอบพระคุณมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ